ทุกคนเคยสงสัยเหมือนผมไหมครับว่าสถิติศาสตร์คืออะไร และเรื่องวันนี้ที่ผมจะมาเล่ามันเกี่ยวกับเนื้อหาม.6 บางคนอาจจะรู้แต่บางคนอาจจะไม่รู้ และผมก็ไม่รู้เหมือนกัน สถิติศาสตร์หมายถึง การศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลที่รวบรวมมาเพื่อช่วยให้เข้าใจภาพรวมของข้อมูลและสรุปผลออกมา เพื่อใช้ประโยชน์จากแหล่งข้อมูลที่มีสถิติถูกนำมาปรับใช้ในหลากหลายด้าน เช่น การวิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจ เศรษฐศาสตร์ การแพทย์ และวิทยาศาสตร์ เพื่อช่วยในการตัดสินใจอย่างมีเหตุผลและแม่นยำ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมครับคำสำคัญในสถิติมีอะไรบ้าง อย่างแรกนั่นก็คือข้อมูล ข้อความจริงที่สามารถใช้สรุปผลในเรื่องที่สนใจศึกษา อาจเป็นไปได้ทั้งตัวเลขหรือไม่ใช่ตัวเลข หรืออาจหมายถึงคำของตัวแปรที่สนใจศึกษา ประชากร หมายถึงกลุ่มทั้งหมดในเรื่องที่สนใจศึกษา ตัวอย่าง หมายถึงกลุ่มย่อของประชากรที่ถูกเลือกมาเป็นตัวแทน ถูกเลือกมาเพื่อใช้เป็นตัวอย่างในการสรุปผลเกี่ยวกับลักษณะของประชากรที่สนใจ ตัวแปร หมายถึงลักษณะบางประการของประชากรหรือตัวอย่างที่สนใจศึกษา พารามิเตอร์ หมายถึงค่าวัดที่ประมวลจากข้อมูลทั้งหมดของประชากร ค่าสถิติ หมายถึงเป็นค่าคงตัวที่พิจารณาจากข้อมูลของตัวอย่าง เพื่ออธิบายลักษณะของตัวอย่างนั้นหรือเพื่อประมาณค่าของพารามิเตอร์แล้วนำไปใช้ในการอธิบายลักษณะของประชากร
ประเภทของข้อมูล ข้อมูลปฐมภูมิ ข้อมูลที่เก็บรวบรวมจากผู้ให้โดยตรง เช่น การสังเกต การสัมภาษณ์ การทดลอง ข้อมูลทุติยภูมิ ข้อมูลที่ผู้ใช้ไม่ต้องเก็บรวบรวมจากผู้ให้ข้อมูลโดยตรง แต่ได้จากผู้ที่เก็บรวบรวมไว้แล้ว เช่น ข้อมูลจากหน่วยงานรัฐบาล ข้อมูลจากออนไลน์ ข้อมูลจากงานวิจัย ลักษณะของข้อมูล ข้อมูลเชิงคุณภาพ คือข้อมูลที่ไม่สามารถวัดเป็นตัวเลขได้ มักแสดงถึงลักษณะหรือคุณสมบัติของสิ่งที่ศึกษาได้แก่ สี เพศ สถานที่ ระดับการศึกษา ข้อมูลเชิงปริมาณ คือข้อมูลที่สามารถวัดเป็นตัวเลขและสามารถใช้ในการคำนวณหรือวิเคราะห์ทางสถิติ แบ่งออกได้ตามลักษณะของข้อมูล เช่น อุณหภูมิ เวลา ปี น้ำหนัก ส่วนสูง อายุ รายได้ การวิเคราะห์ข้อมูล สถิติเชิงพรรณนา การวิเคราะห์ขั้นต้นที่มุ่งวิเคราะห์เพื่ออธิบายลักษณะกว้างๆของข้อมูลชุดนั้น สถิติเชิงอนุมาน การวิเคราะห์ข้อมูลที่เก็บรวบรวมได้จากตัวอย่าง เพื่ออ้างอิงไปถึงข้อมูลทั้งหมด ประเภทของข้อมูลโดยอาศัยระยะเวลาที่จัดเก็บข้อมูล ข้อมูลอนุกรมเวลา ข้อมูลที่ได้จากการจัดเก็บตามลำดับเวลาต่อเนื่องกันเป็นช่วงๆ เช่น ทุก 7 วัน ทุก 1 เดือน ทุก 1 ปี ข้อมูลตัดขวาง ข้อมูลที่บอกลักษณะสถานะหรือสภาพของสิ่งที่นักเรียนสนใจ ณ เวลาใดเวลาหนึ่ง